สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ ตัวล้อ BBS นะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นลาย แอล เอ็ม นะครับ BBS ลาย แอล เอ็ม ขอบ สิบเจ็ด กว้าง แปด นิ้วเอ้ยกว้าง เก้า ออฟ สามสิบแปด นะครับ เป็นงานไทย เป็นงานไทย SP Well นะครับ SP View นะครับ SP View นะครับ ข้างหลังผมจะเป็นสีเทากัน เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับล้อตัวนี้หล่อมากๆนะครับ อยู่ในสเปคพวก Civic เอฟ ซี ที่เป็น ห้ารูร้อยสี่ นะครับ แล้วก็ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือชุดสุดท้ายของที่ร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน เรามาต่อกันที่ตัวล้อ BBS นะครับผมลาย BBS แล้วกันนะ น่าจะเป็นเขาเรียกว่ารุ่น แอล เอ็ม ปะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับฝาสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นงานหมุดแล้วกันนะครับ มีตัวหมุดสีเงินรอบๆนะครับ แล้วก็เป็นสเปคขอบ สิบเจ็ด กว้าง เก้า ออฟ สามสิบแปด นะครับ กว้าง เก้า แต่สามารถใส่กับรถเก๋งได้เลยก็คือมันเป็นออฟเซ็ต สามสิบแปด คือโคตรหุบนะครับ เป็นสเปคที่ออฟเซ็ตหุบนะครับ แต่ล้อมันกว้าง เก้า นะครับ ยางก็จะดึงช่วยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมให้ดูรอบตัวล้อก่อนละกันนะครับ เป็นสีเทากันเงานะ เป็นสีเทากันเงาทั้งตัวนะครับ แล้วก็ตัวขอบจะเป็นงานกลึงนะครับ เป็นงานกลึงกระจกค่อนข้างเงามากๆนะครับ แล้วก็มีหมุดล้อมรอบนะครับ ตัวฝากลางจะเป็นฝาแดงมาให้เลยนะครับผม เป็น ห้ารูร้อยสิบสี่ นะ ตัวนี้เป็นงานไทย SP View นะครับ SP นะครับ โรงงานไทยแลนด์นะครับผม ใส่ได้กับพวก Honda Civic ทุกรุ่นนะครับ ซี อาร์ วี เอช อาร์ วี Accord ใส่ได้หมดนะครับ สเปคนี้ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูรอบๆก่อนแล้วกันนะ ตัวกล่องสเปคกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สเปค เก้า นิ้ว ออฟ สามสิบแปด นะครับ สีกันเมทัลลิกนะครับ โอเค ประมาณนี้ไปดูล้อใกล้ๆนะครับเรามาต่อกันที่ตัวล้อใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าจะเป็นฝากลางนะครับ ที่ตัวล้อเอามาให้ โอ้ย งานดีนะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่า ซิลิโคนใสที่มันมีแบบเคลือบอ่ะเป็นตัวเคลือบตัวหนังสืออีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ สีจะเป็นเทากันเมทัลลิกเงาเกล็ดเงินนะครับ มีความเหลือบเงินนะครับ ออกเข้มๆนะครับไม่ไม่ไม่อ่อนนะครับออกโทนเข้มนะครับสเปคจะเป็นห้ารูร้อยสิบสี่นะครับ ใส่ได้กับพวก Civic ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับ ตัวหมุดจะเป็นหมุดตรงรุ่นมาเลยนะครับไม่ใช่หมุดกะโหลกกะลาด้วยนะครับเป็นหมุดแบบ หัวแบนนะครับอ่ะไม่เห็นใช่ไหมเป็นแบบหัวแบนนะครับ นี่นะครับ งานดีมากนะครับแล้วก็สเต็ป ออฟเซ็ตนะครับงานกลึงอยู่ที่น่าจะมี หนึ่งนะ สองนิ้ว น่าจะมีประมาณสองนิ้วนะครับตรงนี้นะครับที่เราเห็นน่าจะมีสองนิ้วนะครับเป็นงานกลึงเงานะครับ สวยมากๆก้านถ้าเป็น แอล เอ็ม นะครับก้านก็ ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่เป็นก้ามปูนะครับ สวยมากเลยนะครับตัวนี้น่าจะตอนนี้ที่ผมได้มาผมได้มาแค่ชุดเดียวนะ เซลล์บอกว่าของหมดตลาดแล้วนะครับตอนนี้เหลือสเปคกว้างเก้า off สามสิบแปดนะครับ ลองดูนะครับถ้าใครใส่ล้อขอบสิบเจ็ดอยู่ก็อยากจะเปลี่ยนแนวนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถ้วนนะครับ สามารถ turn ล้อที่ใส่อยู่ได้เลยนะครับหน้าหลังนะครับสเปคนี้ไม่มี เป็นสเปคหน้าหลังเลยนะครับไม่มีหน้าแปดนะครับมีแต่หน้าเก้าสี่ใบนะครับแต่มันเป็น off สามสิบแปดนะ โอเคสวยมากๆนะครับ โอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ มองหาล้อยางที่เป็นสเปคหายากๆไม่อยากจะเหมือนใครนะครับก็ลองดูตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สีเทากันเมทัลลิกนะครับงาน SP นะครับราคาหนึ่งหก หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถ้วนนะครับที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับนี่นะครับ เบอร์ร้านนะครับฝากร้านด้วยนะ อยู่ตรงสะพานเจษฎาบดินทร์นะครับนี่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสามารถส่งปลายทางได้นะครับลูกค้าไว้ใจได้เลยนะครับส่งถึงแน่นอนนะครับสวัสดีครับ
Perfect.